Muay Thai. Introducing first, fighting out of the blue, training out of Saw David with a 556 wins and 17 losses, 77% win rate. Presenting Thailand, Kun
ขุนศึกครับ ศึกม.กรุงเทพธนบุรีส.เดชพันธ์
And introducing the opponent, fighting out of the red, training out of Saw Lek Mung with a 559 wins and 13 losses, 82% win rate.
สจ.เล็กเมืองนนท์นะ ทับทิมทอง
Presenting Thailand,
ทับทิมทอง สจ.เล็กเมืองนนท์ ที่ขุนศึกมาน้ำหนักเกินนะครับ ขุนศึกนี่ฟอร์มล่าสุดก็ไม่ค่อยดีนะแพ้มา ศึกเตะล่างโอ้ทับทิมทองเตะบนไม่ถึง ทับทิมทองเดินเข้าหาซ้ายขวา ชิดตัวกันทำอะไรไม่ได้ ศึกแม่ ศึกต่อยไม่โดนครับทับทิมทองเตะสวนมา โอ้ซ้ายซ้ายแล้วขวาครับทับทิมทอง ทับทิมทองยกขา สับขาดึงมาต่อยไม่โดนนะแหม เอาทีครับ ทิมทอง ศึกเตะ โอ้ยแม่โดนดักครับ ดังปักเลยไม่ลงครับศึกดักซ้าย โดนนะครับทิมทองดังปักเลย ไม่ลง โอ้ยแม่หมัดขวาหมัดซ้ายครับทับทิมทองไม่ซ้ายขวาคืนครับศึก ทิมทองเตะล่าง ศึกเตะล่างครับ ทับทิมทองโดนจับขา โอ้ยแข้งซ้ายแข้งขวาดึงมาศอกโอ้ยหนักๆ มือปิดหน้าไว้ครับทับทิมทอง ต้องหุยซ้ายแล้วทิ้งขวาไม่ถึง ซ้ายแล้วประคัด โอ้ยบวกซ้ายกันครับ โอ้ยหมัดขวาขุนศึกตีเข่าไปทีนึงตีอีกที ซ้ายแล้วขวา โอ้เอาบวกกันนี่ ตีเข่าไปแทงต้นขา ทิ้งซ้ายครับขุนศึก เอาล่าง โอ้ย หมัดก็ค่อมไปค่อมมาเล่นวงในกัน ตีเข่า ทับทิมทองจมูกโดนแล้วครับเลือดออก โอ้ยเลือดออกเยอะเลยนะนั่น โอ้ยบิดเอา ทิมทองครับจมูก แตกเลือดออกมาแล้ว เตะแข้งขวา จะจับได้ สวนไปทีหนึ่ง โอ้ยยับซ้ายครับ ยับซ้าย ซ้ายขวาทิมทอง ศึกต่อยคอมไปครับกอดวงในกัน เข่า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  โอ้ยเอาครับแข้งขวาคนละที นะครับเอาบวกเอาสวนคืนเอาละครับทับทิมทองต่อยซ้ายได้เอาบวกกันกลางเวที ขุนศึกนี่จุดอ่อนอยู่ที่ท้องนะครับไม่รู้ทับทิมทองรู้หรือเปล่าเอาบวกข้อซ้ายกัน ขุนศึกแถบซ้ายเอาลงครับ โอ้โห ทิมทองโดนขุนศึกไปครับ เอาซ้ายขวาทับทิมทองสู้เอาบัดซ้ายได้ครับ เอามา เอาบวกกัน คนละหมัด ทับทิมทองต้องเอานับคืนครับ เอาหมัดขวาหมัดขวาโดนไม่ลง หมัดขวาอีกทีไม่ลงนะครับเอาละพิมพ์ทองบ้าเลือดแล้ว สะบัดขวาคืน เอาโดนซ้ายทับทิมทอง เอาโดนศอกเอาละครับทับทิมทองลุยแล้ว หมัดขวา หมัดขวาหมัดขวาเอาทับทิมเอาได้ เอาสวนคืนครับสวนคืนสวนคืนเอาละขุนศึกขุนศึกต่อยขวาต่อยขวาต่อยขวาลงครับหลับครับเรียบร้อยครับโศกเลยครับ โอ้วันนี้ขุนศึก โอ้มา โหดจริงๆ โอ้บอบช้ำเลยครับ เลือดก็ออกโดนน้อยอีกต่างหากทับทิมทอง
Ladies and gentlemen, after 2 minutes and 39 seconds in the second round,
2 นาที 39 วินาทียก
your referee stops this contest.
2
Your winner, by way of knockout,
จบด้วยการน็อกเอาท์ครับ ขุนศึก ม.กรุงเทพธนบุรีครับ เจอขุนศึกสอเดชพันธ์ แต่วันนี้ขุนศึกทำน้ำหนักไม่ได้นะครับ ได้สัมภาษณ์น่าจะไม่ได้โบนัส
Good, so very excited to be up in the ring with you. This was a meaningful match. This was a rematch. You lost the first one.
rematch ครับครั้งแรกขุนศึกแพ้มา
How are you feeling right now?
วันนี้นะครับยินดีด้วยกับชัยชนะของขุนศึกนะครับ เข้าใจว่าไฟต์นี้เนี่ยมีความสำคัญกับเรามาก เพราะเป็นการ rematch กัน ครั้งที่แล้วก็ทับทิมทองชนะไป แล้ววันนี้เราชนะน็อกด้วย รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ไฟต์นี้รู้สึกดีใจมากครับที่ ไฟต์ที่แล้วผมแพ้มาครับก็ เก่งมากตั้งใจครับ ที่จะมาแก้มือกับพี่เขาไฟต์นี้ครับผม ครับ
I feel very happy. I lost him last time and I That loss with me, so me to be more determined to beat him this time, and I did.
Now, Khunsook, you are a bonus machine, and I'd love to give you a bonus right now, but unfortunately I cannot
บอกว่าผมอยากจะให้โบนัสครับแต่ว่าให้ไม่ได้
because you missed weight. What adjustments do you think you need to make for next time?
เพราะว่าทำ น้ำหนักไม่ได้
ครับผมตัวของขุนศึกครับปกตินะครับผมเราเนี่ยเป็นนักล่าโบนัสคนหนึ่งเลยแต่ว่าในครั้งนี้เราทำน้ำหนักไม่ผ่านเราเลยให้โบนัสไม่ได้นะครับอยากจะถามครับตัวขุนศึกครับในครั้งต่อไปเราจะต้องปรับปรุงตรงไหนอีกครับ
ก็ขอโทษด้วยครับไฟต์นี้ก็เอาโบนัสมาไม่ได้ครับเพราะว่าไฟต์นี้ทำน้ำหนักไม่ได้ครับก็ไฟต์ต่อไปก็จะปรับปรุงอาวุธระบบป้องกันตัวให้ดีกว่านี้แล้วก็จะกลับมาเอาชัยชนะที่นี่ให้ได้ครับ
Yes, first of all, I would like to say sorry that I couldn't make weight for this fight. What I'm going to improve myself upon next time is I'm going to be better on my weapons and overall my guard and my defense.
Ladies and gentlemen, your winner, Khun
ขุนศึก
Suk!